สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกๆท่านนะคะ มาพบกับแม่ค้าจอยอีกแล้วนะคะ กับช่องสะใภ้นอร์เวย์ by Joy Family ค่ะ วันนี้วันพุธนะคะ เมื่อวานวันอังคารวันจันทร์กับวันอังคารน้องโซเฟียมาช่วยทำงาน เมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปน้องบอกไม่อยากให้แม่ถ่ายคลิปก็เลยไม่ได้ถ่าย แล้วเมื่อวานตอนกลับบ้านก็เจอฝนด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้น้องก็เลยไม่สบายเลย ก็เลยก่อนจะออกมาจากบ้านเมื่อกี้ให้น้องกินยา ไปเม็ดหนึ่งแล้วก็ให้นอนพักผ่อนพรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียนได้นะคะก็ไม่อยากให้เขาหยุดหรอกแต่ว่าเขาไม่สบายทำไงได้เนาะมันเป็นเหตุสุดวิสัยนะคะ
จริงๆ
มันเขาน้ำมูกไหล หายใจไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยมันมาทำงานตรงเนี้ยมันทำงานเกี่ยวกับอาหารด้วยก็เลยไม่อยากให้เขามาทำนะคะ ก็เลยให้เขาพักผ่อนไปดีกว่าสั่งให้ทำอะไรก็อยากให้เขารับผิดชอบแต่ว่ามันก็เป็นเหตุสุดวิสัยเนาะคนไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะแม่ก็มาทำงานคนนี้
ครู เดี๋ยววันเดียว
มาชมบรรยากาศว่าจะเป็นยังไงวันพุธนี้นะคะทุกคน เมื่อวานลูกค้าก็เงียบๆไม่ค่อยมีลูกค้าช่วงกลางวันคือแบบอากาศ บวก24องศาคือร้อนมากเลยค่ะทุกคนประมาณบ่ายสาม
พอช่วง แล้ว
ฝนตกมาแบบจาก24องศาลดเหลือ10องศาค่ะทุกคนคือแบบตั้งตัวไม่ทันขนาดจอยแบบกลับไปถึงบ้านจอยก็แบบรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนกันก็เลยก่อนนอนเมื่อวานก็กินยาไปเม็ดนึงนะคะช่วงนี้
ด้วยนะ ก็
บางคนแบบเยอะมากฝรั่งบางคนเยอะมากแล้วก็คนไทย ก็อาจจะแบบแพ้เกสรดอกไม้นู่นนี่นั่นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะทุกคนนั่นแหละก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะจอยก็จะดูแลสุขภาพนี่แหละเพราะว่า ใกล้จะแบบว่า ช่วงหน้าร้อนก็งานเยอะก็ไม่อยากให้ตัวเองเป็นอะไรนะคะจะไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงครึ้มมากเลยค่ะทุกคนวันนี้อากาศแค่8องศาเองค่ะ
เดี๋ยว
ก็หนาวนะคะเมื่อวานใส่เสื้อแค่นี้มาคือแบบตอนบ่ายสามคือแบบหนาวมาก วันนี้ก็เลยแบบเตรียมตัวมาเต็มที่นะคะ จะได้ไม่หนาวจะได้แบบว่า ร่างกายเราจะได้อบอุ่นนะคะทุกคน นั่นแหละเดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างนอกกันค่ะทุกคนก่อนที่จะเปิดร้านนะคะ บรรยากาศครึ้มมาก ไม่มีแดดเลยวันนี้ฝนตก ดู ครึ้ม เดี๋ยวมาเปิดร้านกันดีกว่าค่ะทุกคน บรรยากาศก็เป็นสีเขียวๆแล้วนะคะ ใบไม้เริ่มผลิแล้ว
Hilse på Anna Sofia er ikke her i dag.
Nei, hun var syk.
Er hun syk i dag?
Ja, hun var så skikkelig rød i øya og snørret.
Å.
Fikk sånn regn i går, noe sånn.
Da. Å ja.
Mm.
Ja.
Så jeg ringte hun i sted om hun, hvordan går med hun. Hun var sånn litt
Ja. Ja. Ja, nei, da er det
sånn i halsen og
Hun er trekk her også med hoste, så det er ikke bra.
ja. Så hun pleier å ha sånn der influensa, sånn der sånn kommer jo litt sånn tidligere kommer sånn tre eller noe sånt, hva det heter.
Ja. Å ja, allergi.
Ja.
Å ja.
Mm. Jeg tror det.
Ja.
Jeg fikk den i fjor også.
Ja, det var det ordet. Ja, ja, ja.
Mm.
Akkurat. Jeg merka det. Jeg er litt sånn allergisk. Jeg også merka når det var i går når det var så varmt.
Ja. Ja. Og så det er sånn plutselig varmt, og så kommer sånn regn, og så hun sitter her sånn det er dårlig luft og så, ikke sant, hun ikke er vant til det.
Plutselig så Ja. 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 Ah. Ja, ja. Nei.
Ja.
Nei, men det Du må hilse henne, da. Håper jeg at
Ja, jeg skal gjøre det.
hun må få bli bedre.
Så har du vært på besøk
Ja.
mange?
Nei, ja.
<laughs>
Jeg drar nå litt rundt her nå, så ja, det er nå artig, ja.
Ja. Mm. Ja, hun er veldig flink. Jeg syns at dem er veldig flink.
Ja da.
Mm.
Sofia er jo veldig flink. Jeg har jo hun i mat og helse, vet du.
Ja. Ja. Mm. Hun er veldig, veldig glad i å lage mat og kake og
Ja, nei, hun er Ja, hun er det. Jeg
mm.
merker det. Ja.
Mm.
Nei, det er så fine ungdommer.
Ja, ikke sant.
Ja da. Jeg trives så godt.
Mm.
Ja, ja, men du får hilse henne, da.
Ja, det skal jeg gjøre.
<laughs> Ja.
Mm.
Ok, hilse fra Jim, da.
Bare hyggelig.
<laughs> Ja.
Ja, ha det. <laughs> คุณครูมาตามฟังผล ว่าน้องทำงานเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกวันนี้น้องไม่สบาย โดนฝนด้วยแหละ แล้วก็แพ้เกสรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เมื่อเช้าตาแดงมากเลย ครูก็บอกไม่เป็นไร ถ้าไม่สบายก็ไม่เป็นไร ครูเขาก็มาดูผลนะเนาะเขาก็เดินดูว่าเด็กทำงานที่ไหนบ้าง วันนี้มันเป็นเหมือนกับมาทำงานส่งครูอะไรอย่างเงี้ย มาฝึกงาน
คุณครู
บอกน้องเก่งชอบทำอาหารที่โรงเรียนเขาก็ชอบเข้าครัวนะ เวลามีทำอาหารทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีวิชาสอนจริง
กิจกรรม 14 นู่นนี่
ๆแล้วคนสมัยก่อนอย่างรุ่นจอยอ่ะ14ก็ทำงานเป็นหมดทุกอย่างแล้วเนาะแต่เด็กทุกวันเนี้ยเราจะไปบังคับให้เขาแค่เขาเรียนหนังสือให้เราก็โอเคแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ช่วยทำงานบ้านทำงานอะไรก็โอเคแล้ว ก็ไม่ได้แบบบังคับ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องมาทำงาน แต่พอเขาเริ่มโตจอยก็ฝึกฝนให้เขาแบบช่วยทำงานบ้านบ้าง เก็บกวาดบ้านบ้างจอยจะสอนลูกแบบว่าไม่อยากให้เขาอยู่เฉยๆคืออยากให้เขาแบบเรียนรู้ ทำอะไรเป็นเองว่าอนาคตข้างหน้าเขาโตไปเขาก็ต้องออกจากเราเขาก็ต้องไปอยู่ของเขาเองเขาก็ต้องรู้ว่าเขาต้องทำยังไงถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบ spoil มาก ถ้าเกิดเขาโตไปเขาทำอะไรไม่เป็นเหมือนกับพ่อแม่ฆ่าลูกนะคะทุกคน นั่นแหละก็ต้องบอกปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆว่าเขาต้องมีหน้าที่ทำอะไรบ้างหน้าที่หลักของเขาก็คือเรียนหนังสือนะคะช่วงนี้ เนาะ อย่างห้องเขาห้องนอนห้องอะไรเขาอะจอยจะไม่ยุ่งเลยนะก็คือ ถึงเวลาเขาก็จะเก็บกวาดของเขาเอง ช่วงเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่แบบเด็กวัยรุ่นอะ กำลังเข้าช่วงวัยรุ่น13 14อย่างเงี้ยเราจะไปบังคับเขามากก็ไม่ได้ ตึงมากก็ไม่ดีหย่อนมากก็ไม่ดีก็ต้องพอดีพอดีคือแบบเราคุยกับเขาก็ พยายามคุยเหมือนเราเป็นเพื่อนไม่ใช่ว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่อะไรนั่นแหละจอยก็จะพยายามสอนแบบนั้นเนาะจอยว่าจอยสอนลูกโอเคอยู่นะไม่ได้แบบเป็นเด็กก้าวร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย ในคลิปที่ทุกคนเห็น ในช่วงเวลา5นาที10นาทีเวลาน้องมาช่วยทำงานร้องไม่ค่อยยิ้มนู่นนี่นั่น เขา น้องจะเป็นคนแบบหน้านิ่งๆค่ะทุกคนไม่ค่อยยิ้มเหมือนแม่หรอกแม่จะแบบยิ้มตลอดเวลาเพราะว่าแม่ทำงานแบบนี้เนาะ ลูกก็จะ พยายามปลูกฝังให้ลูกว่า เนี่ยเวลาเขามาช่วยลูกค้าจ่ายตังจ่ายอะไรเสร็จก็พยายามบอกเขาว่าขอบคุณลูกค้าหน่อยเขาก็จะพยายามพูดบางทีเขาช่วงเนี้ยเด็กช่วงเนี้ยเขายังอายอยู่ค่ะทุกคนเขายังไม่ค่อยกล้าแสดงออกก็อยากแบบให้เข้าใจเด็กด้วยเด็กบางคนแบบว่า ไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกคนจะเห็นว่าพ่อแม่เป็นอย่างนี้เด็กจะเป็นเหมือนเรามันก็เป็นไปไม่ได้เนาะทุกคนบุคลิกคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะบุคลิกน้องจะเป็นคนแบบนิ่งๆถ้าเกิดทำอะไรตั้งใจทำอะไรนี่คือแบบหน้าเขาจะนิ่งหน้าเขาจะไม่ค่อยยิ้มอยากจะให้เข้าใจอยากจะให้แบบ รักที่แบบเป็นตัวน้องเวลาเขายิ้มเขาก็ยิ้มสดใสค่ะทุกคนเวลาเขาอยากยิ้มเขาก็ยิ้มเวลาเขาอยากเล่นเขาก็เล่นแต่เวลาช่วงเขาแบบว่าไม่อยากเล่นไม่อยากอะไรเราก็ไม่อยากไปบังคับเนาะก็คือปล่อยให้เป็นบุคลิกของเขาอยากให้แฟนคลับทุกๆคนเข้าใจเนาะส่วนมาก 90% ก็จะเข้าใจน้องแหละแต่ว่ามีบางคนที่แบบว่าไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยแบบอุ้ยไม่เห็นน้องทำอะไรเลย จอยแค่อ่านค่ะแต่จอยไม่ได้แบบว่าไปสนใจอะไรมากก็คือปล่อยให้เขาพูดไปเขาดูแลลูกดูแลหลานดูแลคนในครอบครัวของเขาดีหรือยังเขาถึงมาคอมเมนต์ ว่าลูกของเราเราก็ไม่ได้ไปสนใจเราก็สอนลูกเราตามที่สไตล์ของเราสอนเนาะ คือครอบครัวแต่ละครอบครัวเวลาการสอนการอะไรมันก็ไม่เหมือนกันเนาะทุกคนจอยก็สอนเท่าที่ จอยสอนได้ในสไตล์ของจอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละค่ะทุกคน จะเอาแม่กับลูกไปเปรียบเทียบกันมันก็ไม่ได้เนาะแม่ก็เป็นคนแบบยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่แล้วเวลางานก็คืองานเวลาส่วนตัวก็คือส่วนตัวเวลาส่วนตัวจอยก็ไม่ได้ค่อยยิ้มเหมือนกันค่ะทุกคน แต่อยู่ที่ทำงานเราก็ต้องยิ้มให้ลูกค้าเนาะถ้าเกิดหน้าบึ้งบึ้งใครจะเข้ามาหาเราคะทุกคนใช่ไหมคะ นั่นแหละ ก็พยายามน้องก็ ช่วยเนี่ยซัมเมอร์น้องก็จะมาช่วยทำงาน ก็จะให้บริษัทจ่ายตังค์ให้อย่างปีที่แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะแบบให้บริษัทจ่ายเงินได้เพราะอายุเขายังน้อยยังไม่สามารถทำงาน หาเงินเอาเงินเข้าบัญชีตัวเองได้เอาเงินของจอยนี่แหละให้ค่าขนมค่าอะไรในปีที่แล้วที่เขามาช่วยปีนี้ก็จะให้บริษัทจ่ายให้เขาโดยตรงเลยเขาจะได้แบบมีกำลังใจทำงานเนาะทุกคนจะได้แบบว่า เริ่ม14 15แล้วจะได้มีเงินเก็บเดี๋ยว18ก็ต้องไป ทำใบขับขี่ก็ต้องมีเงินเก็บบ้างก็พยายามเก็บให้ทีละนิดทีละนิดแหละค่ะทุกคน แต่บางทีเราก็ไม่ต้องไปจำเป็นต้องบอกว่าเรามีเงินเก็บให้ลูกเท่าไหร่ก็มีให้ลูกเราใช้อยู่ดีกินดีสบายก็พอแล้วค่ะทุกคนนั่นแหละเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ